ครับจุดเริ่มต้นของผ้าซิ่นตีนจกอำเภอลองนะครับ เริ่มจากครั้งแรกเราก็เริ่มสะสมผ้าโบราณจากชาวบ้านก่อน วิธีการก็คือว่าในสมัยที่ตอนเป็นเด็กอยู่เราก็จะชอบไป ถ่ายรูปนะครับ กับชาวบ้านกับคุณพ่อซึ่งเป็นช่างภาพประจำท้องถิ่น เราสามารถที่ไปในท้องถิ่นอำเภอต่างตำบลต่างๆ ในอำเภอลอง สิ่งที่เราเป็นเด็กได้สัมผัสก็คือกี่ทอผ้าของชาวบ้านที่อยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ พอหลังจากที่เราโตมาอยู่ในวัยที่เรามีความรู้สึกว่าเราได้เดินท่องเที่ยวไปทั่วโลกแล้วเนี่ย เราก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมแต่ละที่เนี่ยเขามีพิพิธภัณฑ์สำหรับท้องถิ่น เรามาคิดถึงว่าเอ๊ะอำเภอลองเราน่าจะมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นสักที่หนึ่งเพื่อเป็น ให้ศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลเป็นศิลปะหรือวัฒนธรรมของท้องถิ่น แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจุดที่จะเอามาศึกษาเป็นเรื่องอะไร ก็เลยย้อนไปตอนเป็นเด็กอีกทีหนึ่งแล้วเราคิดถึงกี่ทอผ้าของชาวบ้าน ว่าเออโบราณวัตถุอำเภอลองเนี่ยมันน่าจะมีอยู่ที่ผ้าเหมือนกัน ก็เลยลองสอบหา ผ้าโบราณที่มีอายุเก่าแก่ของอำเภอลอง หลังจากนั้นมาเราก็ได้รับการบริจาคจากชาวบ้านทั่วอำเภอลองนะครับ ที่เราขอชาวบ้านบอกว่าเราเราใช้วิธีการขอผ้าชาวบ้านเราไม่มีเงินซื้อเนาะเราก็ใช้วิธีว่าขอขอความร่วมมือจากชาวบ้านว่าขอผ้าโบราณไปบูชาได้ไหม ชาวบ้านก็ให้มาพอให้มาเราก็มาศึกษาดูผ้าแต่ละลายที่เราได้มา ก็มีสิ่งมหัศจรรย์เยอะแยะไปหมด ในด้านของความไม่เหมือนและความหลากหลายของลวดลาย อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราอยากจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าขึ้น พอหลังจากนั้นพอเราได้สะสมผ้าเยอะๆขึ้น เราจะมีวิธีการไหนจะทำให้ผ้าพวกนี้มีอายุยืนยาวได้นะครับ อันนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนที่ว่าทำพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนมาดูแลพิพิธภัณฑ์นะครับ ครับผ้าซิ่นตีนจกที่ดีของอำเภอลองเนี่ยนะครับควรจะเป็นอย่างไร เพราะผ้าซิ่นที่ดีที่จริงผ้าทุกผืนก็เป็นผ้าที่ดีและมีคุณภาพหมดเนาะ เพียงแต่ว่าผ้าซิ่นที่จะให้ถูกต้องตามสูตรจริงๆของอำเภอลองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของผ้ากลุ่มชาติพันธุ์ของไทยโยนกครับ ผ้าไทยโยนกก็คือผ้าเป็นผ้าซิ่นตีนจกที่จะแบ่งเป็นสามส่วน ข้างบนสุดที่เขาจะเรียกว่าหัวซิ่นนะครับ หัวซิ่นแล้วก็ส่วนกลางเรียกว่าตัวซิ่นล่างสุดเรียกว่าตีนซิ่น สามส่วนต้องประกอบกันนะครับทอ ผ้าผืนหนึ่งอาจจะใช้คนทอสามคน คนหนึ่งอาจจะทอหัวซิ่นอีกคนหนึ่งอาจจะทอตัวซิ่น แล้วก็ท้ายสุดก็คือการทอตีนซิ่น บังเอิญว่าตีนซิ่นของเมืองลองเนี่ยเป็นตีนซิ่นที่มีเทคนิคการทอคือการดึงเส้นฝ้ายจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ซึ่งภาษาพื้นเมืองเรียกว่าจกขึ้นมา เพราะฉะนั้นการเอาสามส่วนนี้มาต่อกันทั้งสามส่วนเป็นซิ่นหนึ่งผืน เราถึงเรียกผ้าซิ่นผืนนี้ว่าผ้าซิ่นตีนจกครับ อันนี้ก็คือส่วนดีและก็ส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนของผ้าเมืองลองอีกส่วนนึงครับ ครับในเรื่องของคุณค่าของผ้าซิ่นในสมัยโบราณแล้วสมัยก่อนคนโบราณถือว่าผ้าซิ่นตีนจกนี่เป็นมรดกชั้นหนึ่งของของตระกูลเลยนะครับเพราะหนึ่งเป็นผ้าที่ทอยากสองเป็นผ้าที่ใช้เฉพาะกิจเท่านั้น เช่นเป็นสรุปก็คือเป็นผ้าที่ใช้ออกงานเนาะปกติคนอยู่บ้านทั่วไปก็จะใช้ผ้าตีนดำหรือตีนแดงที่ไม่มีตีนจกอยู่ แต่พอเป็นโอกาสพิเศษถึงจะนุ่งผ้าซิ่นที่เป็นต่อด้วยตีนจก แล้วก็ถ้าพิเศษจริงๆถ้ามีศักดินาเพิ่มขึ้นเป็นเจ้านายก็จะใช้ผ้าซิ่นที่สอดด้วยเส้นไหมเงินและเส้นไหมทองคำครับ ครับ ผ้าซิ่นในปัจจุบันของอำเภอลอง ส่วนใหญ่ผ้าซิ่นปัจจุบันของอำเภอลองที่ทำการตลาดอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นผ้าซิ่นที่ลวดลายทั้งหมดได้จากการพัฒนาจากผ้าซิ่นโบราณทั้งหมดที่อายุมากกว่า สองร้อย ปี ปัจจุบันผ้าซิ่นเมืองลองมักจะทอด้วยวัสดุที่ทอด้วยหนึ่งฝ้ายครับสองไหมสามก็เป็นโพลีเอสเตอร์ แล้วก็สี่ก็คือเป็นผ้าที่ทอด้วยไหมหรือโพลีเอสเตอร์ และผสมด้วยเส้นไหมเงินและเส้นไหมทอง ถ้าพูดถึงว่าความดีและความแตกต่างกันเนี่ย ประโยชน์ใช้สอยยังประโยชน์ใช้สอยเหมือนกันกับผ้าโบราณนะครับ แต่ปัจจุบันมีการพัฒนามากกว่านั้น เช่นอาจจะมาทำตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าสมัยใหม่ ก็จะเพิ่มเป็นตัวสินค้าใหม่ แล้วก็เป็นตัว ตัวการเรียกใช้ของของคนหลากหลายรุ่นขึ้นได้นะครับ ปัจจุบันการทอผ้าซิ่นของอำเภอลองมักจะนิยมเป็นผ้าฝ้ายมากกว่านะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นจารีตจากโบราณมาที่มีความถนัดเรื่องการทอด้วยผ้าฝ้ายครับ ครับ เอกลักษณ์ที่ชัดเจนของผ้าซิ่นเมืองลองคือ เมืองลองก็เป็นเมืองแปลกหนึ่ง เป็นเมืองที่มีภูเขาล้อมรอบทั้งหมด และเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะติดต่อกับโลกภายนอกลำบากนิดหนึ่ง เมืองลองเพิ่งจะมาเปิดตัวจริงๆตอนตอนสมัยที่มีรถไฟผ่านเข้ามา ก็เลยทำให้ผ้าซิ่นเมืองลองเนี่ย เป็นที่นิยมในช่วงหนึ่ง และอีกในยุคหนึ่งหลังสงครามครั้งที่หนึ่งมาเนี่ย คนเมืองลองทั้งหมดก็ยกเลิกการใช้ผ้าซิ่นทั้งหมด มากลับมาใช้ผ้าทอที่มาจากกรุงเทพนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดผ้าซิ่นของเมืองลองก็คือมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน ผ้าซิ่นของเมืองลอง มีมีเอกลักษณ์ชัดเจนคือหนึ่ง ที่ชัดเจนมากๆคือ การมีลายเซ็นอยู่ในผ้าซิ่นนะครับ ภาษาพื้นบ้านเรียกว่าหมายซิ่นครับ หมายซิ่นตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ในภาคเหนือจะเป็นที่นิยมมากที่สุดอยู่ที่เมืองลองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบหมายซิ่นปัจจุบันในเด็กๆอาจจะเข้าใจยาก มันก็คือ คิว อาร์ Code ของคนทอที่ทอติดไว้ตรงข้าง ข้าง <coughs> เขาเรียกข้างทอสุดของผ้าซิ่นหลังจากที่ทอผ้าเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นการ การทอผ้าในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะมักจะมีหมายซิ่นขึ้นทุกผืน เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มและทำให้คนรู้ว่าผ้าตัวนี้เป็นผ้าที่ผลิตจากอำเภอลองครับ ความยากง่ายของการทอผ้าซิ่นนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณมา เทคนิคการทอผ้าซิ่นคือไม่มีการเขียนกราฟ เป็นจินตนาการล้วนๆของผู้คิดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะการทอผ้าเหมือนกับการการจักสานเนาะคล้ายๆกัน การจะ create ว่าเกิดลวดลายอะไรขึ้น มันเป็นความสามารถพิเศษของผู้ออกแบบเท่านั้นนะครับ ถ้าถามว่าการยากง่ายผมอยู่ที่ทักษะของคนทอ บังเอิญคนสมัยก่อนนี่อาจจะมีเวลาว่างเยอะและมีการจินตนาการเรื่องลวดลายต่างๆของผ้าเนี่ยจากดอกไม้นะครับจากต้นไม้แล้วก็จากสัตว์ต่างๆก็จากสถาปัตยกรรมแล้วก็จากผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขาคิดขึ้น อย่างตัวอย่างเช่นลายผ้าที่สำคัญของเมืองลองเช่นลายโคมยี่เป็งนะครับแล้วก็ลายนกกินน้ำร่วมต้น อะไรพวกนี้ล้วนแต่มีความหมายเกี่ยวกับเกี่ยวกับวิถีชีวิต ในแต่ละยุคของคน สิ่งเหล่านี้กลับเป็นสิ่งดีเพราะผ้าเมืองลองเนี่ยมีลวดลายที่เป็น infinity คือไม่สิ้นสุด เป็นลายต่อเนื่องกันตลอดแม้กระทั่งสมัยโบราณมีลายร้อยกว่าลายแล้วปัจจุบันก็มีการพัฒนาลายต่อยอดขึ้นเรื่อยๆอันนี้แสดงถึงทักษะของคนเมืองลองถ้าถามถึงความยากง่ายเนี่ย ปัจจุบันมีการพัฒนามากขึ้นนะครับแล้วก็คนที่สามารถทอผ้าปัจจุบันมีอายุตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปซึ่งเราก็ถือว่ามันเป็นนิมิตหมายดีสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ยังไม่ลืมจารีตเก่าครับ ครับสำหรับความแพร่หลายแล้วก็ วิถีการใช้ผ้าของคนปัจจุบันกับในอดีตนะครับในอดีตการใช้ผ้าโบราณส่วนใหญ่ก็จะใช้เฉพาะกิจเท่านั้นก็คืองานออก เป็นผ้าที่ใช้ออกงานสำคัญเช่นงานแต่งงานบวชแม้กระทั่ง งานเมรุต่างๆก็จะใช้ผ้าซิ่นตีนจกนะครับสมัยก่อนเนี่ยขอเล่า background วัฒนธรรมนิดหนึ่งเนาะ คนเมืองลองนะครับเวลาไปงานไหนก็ตามมักจะนุ่งผ้าใหม่ให้เสมอ แม้กระทั่งงานศพงานศพคนเมืองลองเมื่อก่อนไม่ได้นิยมนุ่งขาวหรือดำนะครับเขาจะนุ่งเสื้อผ้าใหม่ที่เป็นสีอะไรก็ได้ถือว่าเป็นเกียรติให้กับเจ้าของงาน ถ้าพูดถึงว่าโอกาสการใช้ผ้าในปัจจุบันกับกับโบราณต่างกันยังไง จะต่างกัน คนละขั้วเลยครับอย่างโบราณก็จะใช้เฉพาะออกงานพิเศษเท่านั้นแต่ปัจจุบันผ้าซิ่นตีนจกเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายสำหรับผู้ที่นิยมและอนุรักษ์ แม้กระทั่งวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็ยังนิยมใช้ผ้าตีนจกกันเยอะนะครับ เพราะตอนนี้กระแสการใช้ผ้าไทยมักจะติดตาม มักจะตามติดตามละครดังต่างๆถ้าละครเรื่องนั้นดังแล้วก็ใช้ผ้าไทยอยู่คนก็จะนิยมใช้ผ้าไทยตัวนี้เยอะ บังเอิญว่าผ้าเมืองลองโชคดีตรงที่ว่าเคยเข้าสู่ในวงการภาพยนตร์และละครทีวีมาหลายร้อยเรื่อง ก็เลยทำให้เกิดภาพติดตาว่าการใช้ผ้าปัจจุบันเกิดความแพร่หลายขึ้น และเกิดมีการทำตลาดของพัฒนาชุมชนนะครับก็เช่นการทำสินค้าโอท็อปทำให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายขึ้นเพราะฉะนั้นปัจจุบันในโอกาสการใช้ผ้าจะสูงกว่ากว่าคนในอดีตเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าถามว่าในอนาคตคนรุ่นใหม่จะใช้ผ้าหรือเปล่าผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่ ตามวัยนี้เขาก็ต้องก้าวขึ้นสู่ความเป็นคนสูงวัยเนาะแล้วก็สิ่งที่ก็ตามมาคือการรักษาและอนุรักษ์วัฒนธรรม ทำให้คนต้องใช้ผ้าต่อเนื่องกันอย่างแน่นอนครับ ครับแนวทางในการอนุรักษ์ผ้าซิ่นตีนจกเมืองลองตั้งแต่ครั้งแรกที่เราคิดสะสมผ้าโบราณมา มันก็เริ่มเกิดกระแสการคิดถึงการอนุรักษ์เนาะการที่เราจะเอาผ้าโบราณทั้งหมดมาให้คนนุ่งเนี่ยมันก็มีวันที่จะเสื่อมสลายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดขึ้นใหม่ว่าเราควรจะมีการลวดมีการก๊อปปี้ลายโบราณขึ้นมาใหม่นะครับโดยการใช้เทคนิคการทอแบบโบราณทั้งหมดที่จะได้เป็นการอนุรักษ์และสืบสานขึ้น หลังจากที่เราได้เทคนิคการทอแบบโบราณเราก็จะมีการพัฒนาโดยการใช้กลไกใหม่ เขาเรียกการยกตะกอของผ้าเพื่อให้คนรุ่นใหม่สามารถทอผ้าได้ง่ายขึ้นแล้วก็เกิดความที่ว่าเขาเรียกอะไรครับเป็นเป็นการต่อยอดทำให้คนรุ่นใหม่มีมีสมาธิของการทำผ้าที่ง่ายขึ้นไม่ได้ยุ่งยากและซับซ้อนเหมือนเมื่อก่อนเพราะฉะนั้นการอนุรักษ์และต่อยอดจะต้องร่วมกันหลายๆฝ่ายเช่น ฝ่ายผู้ผลิตนะครับแล้วก็ฝ่ายผู้ใช้ก็หมายถึงก็ต้องส่งเสริมในเรื่องวัฒนธรรมของการใช้ผ้าให้เป็นที่แพร่หลาย ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่มีวันที่สิ้นผ้าซิ่นตีนจกของเราจะสาบสูญหายไปจากโลกนี้ได้ครับ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆและคนรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับว่าการใช้ผ้าไทยไม่ได้เชยเหมือนที่เราคิดนะครับมันอยู่ว่าวิธีใช้เราจะใช้ทำอะไร เพราะปัจจุบันก็มีการเขาเรียกมีการพัฒนารูปแบบผ้าไทยหลาย เราไม่ได้ใช้ผ้าไทยมาทำเป็นเป็นเพียงแต่ผ้าซิ่นอย่างเดียวหรือทำเป็นเสื้ออย่างเดียวมีการพัฒนารูปแบบแม้กระทั่งทำเป็นกระเป๋าถือนะครับเป็นย่ามสะพายแม้กระทั่งทำเป็นผ้าพันคอหรือผ้าเช็ดหน้า ผมเชื่อว่าคนไทยหรือเยาวชนทุกคนถ้าสามารถใช้หมวกหรือว่าสิ่งของในร่างกายสักชิ้นหนึ่งที่เป็นผ้าทอด้วยเป็นผ้าไทย ผมเชื่อว่าผ้าไทยก็คงจะอยู่คู่กับคนไทยไปตราบชั่วนิรันดร์ครับ